ถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถนน เอ เจ็ดสิบห้า สกอตแลนด์ ในสกอตแลนด์มีถนนสายหนึ่งที่ผู้คนต่างขนานนามว่า ถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุด นั่นคือถนน เอ เจ็ดสิบห้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ ถนนผีสิง ถนนเส้นนี้มีความยาวเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร แต่สำหรับบางคนแล้วมันยาวนานกว่านั้นมาก คนขับหลายคนรายงานว่า พวกเขาขับรถบนถนนเส้นนี้เป็นชั่วโมง แต่เหมือนกับว่าถนนไม่จบสิ้น ไม่มีทางแยก ไม่มีจุดพัก มีเพียงความมืดและความรู้สึกว่าพวกเขากำลังติดอยู่ในมิติที่ไม่มีทางออก บางครั้งผู้ขับจะพบกับภาพหลอนกลางถนน ไม่ว่าจะเป็นเงาคนเดินผ่าน สัตว์ป่า หรือรถที่หายไปในพริบตา เรื่องราวของ เอ เจ็ดสิบห้า ทำให้ถนนเส้นนี้กลายเป็นตำนานแห่งความลึกลับในสกอตแลนด์ ถนน เอ เจ็ดสิบห้า ยังคงเป็นเส้นทางที่ผู้คนใช้เดินทาง แต่สำหรับผู้ที่เคยประสบกับประสบการณ์นี้ มันไม่ใช่เพียงแค่ถนนสายธรรมดา มันอาจเป็นเส้นทางที่นำพาพวกเขาไปสู่โลกอีกมิติหนึ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วสำหรับคุณล่ะครับ ถนนเส้นไหนที่น่า